สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแชร์มุมมองนะคะ กับเพจสี่สหายประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคมนะคะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูภาพของเมื่อวานกันก่อนละกันนะคะ ใน 4 ชั่วโมงเมื่อวานก็คือวันอังคารก็คือจุดนี้ใช่ไหมอะขอเป็น 1 ชั่วโมงละกันนะคะ จากที่ราคาทั้งหมดภาพโดยรวมนะคะ ก็คือการปรับตัวขึ้นนะคะ ราคามีแนวโน้มของการดันราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่วันจันทร์ปิดตรงนี้นะ วันอังคารที่เราเปิดมานะคะ เราจะเห็นว่าราคาจากจุดที่ราคาปิดต่ำลงมากว่า EMA แล้วชุดนี้นะคะ แต่ว่ามีแนวรับหรือ demand ชุดนี้รับราคาไว้ เกิดสัญญาณ hidden ใช่ไหมคะ สุดท้ายราคาปรับตัวขึ้นนะ และมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้เห็นไหมคะ การพักตัวเราจะเข้า follow ก็คือ เราก็จะรอให้แท่งนี้ใช่ไหม ปรับตัวขึ้นยืนได้นะ ด้วยแท่งนี้นะคะ เรา drop ลงไปที่ M15 โอเค ทุก time frame สามารถปรับขึ้นยืนได้ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยย่อกลับลงมานะคะ ติดแนวรับแถวๆนี้นะคะ เราสามารถที่จะ follow buy จากจุดนี้ขึ้นไปได้นะคะ โดยที่ภาพโดยรวมเป็นการดันราคาขึ้นได้นะคะทำให้เกิดการดันราคาขึ้นมาปัจจุบันติดอยู่ที่ ถ้าเอาเป็นเลขกลมๆเนาะก็ประมาณแถวๆนี้ 2530 นะคะ โดยประมาณที่ราคามาติดอยู่บริเวณนี้เนาะ และหลังจากนั้นก็เกิดแรงเทขายลงมานะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูภาพรวมของวันนี้กัน ลบทั้งหมดนะคะ อันนี้คือภาพของเมื่อวานเนาะ มุมมองโดยรวมยังมองว่าการดันราคาขึ้นยังมีอยู่นั่นเองนะคะ จาก time frame month และ week ชัดเจนนะคะ ราคาเนี่ยยังคงห่างกับเส้น EMA อยู่นะคะ และลักษณะการขึ้นก็คือขึ้นแบบเป็นเทรนเลย แท่ง week อย่างที่บอก week ที่แล้วปิดเขียวเต็มแท่งนะคะ โอเค อันนี้คือภาพของ week มองว่ามีโอกาสดันราคาขึ้นต่อได้นั่นเองนะคะ ต่อมาใน day นะคะ day สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าลักษณะการขึ้นก็มีการเคลื่อนที่ขึ้นแบบเป็นเทรนเลยนะคะ ขึ้นพักแล้วก็ขึ้นต่อ แล้วราคาก็ยังห่าง EMA อยู่ด้วยนะคะ โดยที่เราจะตีแนวต้าน เอ้ย แนวรับ ขอโทษที แนวรับ บริเวณนี้เอาไว้นะคะ เป็นแนวรับค่าเฉลี่ย ถ้าราคาปรับตัวลงมาในภาพ day ภาพใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะมาใช้บริเวณนี้ได้ แต่ภาพโดยรวมของ day EMA ยังคงห่างอยู่นะคะ แล้วก็ลักษณะของการขึ้นยังคงมีความเป็นเทรนด์อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นใน day ก็ยังเป็นมุมมองของการที่ราคาจะดันตัวขึ้นต่อนั่นเองนะคะทุกภาพทุกจุดนะคะ ดันราคาขึ้นหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเองนะคะ ราคาก็ยังคงห่างกับ EMA อยู่นะคะ แม้ว่าเมื่อวานเนาะราคาเนี่ยปรับตัวดันกลับลงมานะคะ จะเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยมีโซนนะคะ แล้วก็มีแนวรับที่เป็น throwback รับราคาที่บริเวณนี้เอาไว้อยู่ เห็นไหม แล้วก็ตอนที่ราคาปรับตัวลงมานะคะ บริเวณนี้เนี่ย เกิดสัญญาณ hidden ไหมเกิดสัญญาณ hidden ด้วยนะคะทำให้มองว่าภาพของ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็ support ให้การดันราคาขึ้นนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกับ time frame day แล้วก็ time frame month อยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพรวมๆง่ายๆเลยนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะดันตัวขึ้นต่อได้นะคะ อาจจะผสมกับข่าวด้วยเนาะ ตอนนี้มีข่าวสงครามมาเป็นระยะระยะนะคะ ทีนี้เรา drop มาดูใน 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงยังคง support นะคะ ให้เรามองการดันราคาขึ้นต่อได้ไหมนะคะ พอเราปรับมาที่ 1 ชั่วโมง เราจะเห็นว่าราคาชุดที่เมื่อวานดันตัวลงมาเข้าบริเวณโซนของ 4 ชั่วโมงตรงนี้ใช่ไหม เราจะเห็นว่าราคาเกิดการตัด EMA แล้วนะคะ ซึ่งการตัด EMA อย่างที่เคยคุยกันไปนะคะ เป็นได้ 2 กรณีนะคะ เพราะว่าใน time frame ที่ใหญ่กว่าก็คือ ตั้งแต่ month week day 4 ชั่วโมงเนี่ย สนับสนุนให้ราคาเนี่ยยังคงดันตัวขึ้นต่อได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยเกิดการตัดลงมาของ EMA นะคะ ซึ่งก็สามารถบ่งบอกได้ว่าราคาชุดนี้นะคะที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ อาจจะเป็นก้อนของการ sideway หรือดันตัวขึ้นต่อตาม time frame ใหญ่ได้เลยนะคะ ซึ่งจากปัจจุบันเราดูแรงแล้วเนี่ย ราคาลงมาใช้ตรงนี้ก็จริง ปรับตัวขึ้นมาสุดท้ายเห็นไหมคะ เขาสามารถยืนเหนือ EMA ได้แล้วนะ แท่งปัจจุบันตอนนี้ ยืนได้แบบสง่าผ่าเผยนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองก็คือมองว่าราคาเนี่ยยังมีโอกาสดันตัวขึ้นต่อได้นะคะ โดยที่ 4 ชั่วโมง เราอาจจะต้องมองจุดบริเวณนี้ไว้นิดนึงนะคะ บริเวณนี้เป็นแนว supply นะคะ หรือแนวต้านของเรานั่นเอง ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาในชุดนี้นะคะ ปรับขึ้นมาที่บริเวณนี้ แล้วราคาไม่สามารถที่จะผ่านได้นะคะ อาจจะมีแรงขายเทกลับลงมาแบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นมุมมองว่า 1 ชั่วโมงชุดนี้นะคะ เป็นชุดของการ sideway อยู่ แต่ sideway แบบไหน ถ้า sideway แล้ว สุดท้าย EMA ยังคง support ให้ดันราคาขึ้นได้นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นการแค่พักตัวนะ เพื่อดันราคาขึ้นต่อกับภาพของ 4 ชั่วโมงนั่นเอง แผนวันนี้ง่ายๆเลยมีประมาณนี้นะคะ โดยที่เราจะสังเกตจากอะไรได้บ้างนะคะ โดยที่เราขยับมาดูที่ 4 ชั่วโมงกันก่อน โอเค เดี๋ยวไปวาดจาก day ก่อนเลยแล้วกัน ภาพจาก day นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเอาจากจุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ย อันนี้เป็นเทรนด์ใช่ไหม แล้วราคามีการพักตัว ชุดนี้กำลังดันต่อขึ้นเป็นเทรนด์ใช่ไหมคะ ดันต่อขึ้นเป็นเทรนด์ได้ เพราะฉะนั้นจุดที่เราโฟกัสก็คือจุดนี้นะ อ้ำขอเริ่มจากจุดนี้ เห็นไหมคะ ขึ้น แล้วเขามีการพักตัว ชุดนี้กำลังปรับตัวขึ้นอยู่นะคะ ถ้ายังคง ดันราคาขึ้นต่อได้นะ ดันราคาขึ้นได้อย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะคะ โดยที่ 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่ามีการเดินทางของราคาชุดนี้นะคะ โดยที่มีการพักตัวเนี่ยอยู่บริเวณ area นี้1จุดใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็พักตัว ใช่แล้วก็ถ้าบริเวณก้อนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลบเส้นก่อนให้เห็นชัดๆ บริเวณก้อนตรงนี้เนี่ยที่เรากำลังเทรดกันอยู่ตรงนี้นะคะ ราคา ภาพที่ 1 ก่อนละกัน ภาพที่ 1 ถ้าชุดนี้นะคะ จากชุดการพักตัวชุดนี้ปุ๊บขึ้นมา เขายังไม่จบ เปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ ถ้าชุดนี้ยังดันไม่จบนะคะ การย่อลงมาของชุดนี้ ก็จะดันราคาขึ้นต่อนั่นเองแบบนี้นะคะ เราก็แค่ดูว่าจากไอ้1ชั่วโมงเมื่อกี้ที่เรามองว่าราคาอาจจะเกิดก้อนการ sideway ชุดนี้ได้นะ ก็คืออาจจะเกิดก้อน sideway พักใหญ่ๆจากตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลำดับใหม่ลำดับเหตุการณ์ใหม่ ลำดับเหตุการณ์ก็คือทุก time frame ยังคงสนับสนุนให้เกิดการดันราคาขึ้นต่อได้ แต่เราจะเห็นว่า 4 ชั่วโมงเนี่ย ราคามีการพักตัว 1 ครั้ง 2 ครั้งแล้วนะคะ มีโอกาสที่ถ้าชุดนี้นี่ชุดการสีส้มเส้นสีส้มเนี่ยจบแล้ว ชุดนี้ก็อาจจะเกิดการพักตัว ตรงนี้แบบนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นก่อน ค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่มีทั้งหมดตอนนี้นะคะก็คือ 1 ภาพที่ 1 นะคะ ชุดนี้จากการปรับตัวลงมานะคะ ราคาดันตัวขึ้นต่อเลยตามเทรนด์เดิมนะคะ อันนี้คือภาพที่ 1 สีฟ้าของเราตรงนี้นะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ก็คือเราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะ 1 ชั่วโมงแท่งนี้ที่ปรับตัวลงมาเนี่ย เกิดการตัด EMA มีโอกาสค่ะที่ราคาชุดนี้นะคะ อาจจะพักตัวอยู่ตรงนี้นะคะ พักตัวไปมานะคะ สุดท้าย EMA ยังคง support ให้ดันราคาขึ้นต่อได้นะคะ โดยภาพนี้มันจะกลายเป็นว่าการพักตัวของสีเขียวนะคะ จะพอๆกับวงกลมสีฟ้าด้านล่างตรงนี้ พักแบบนี้ พักแบบนี้นะคะ สุดท้าย EMA ยังคง support นะ ที่จะดันราคา อุ๊ย ไม่ใช่ ผิดอัน โอเค 4 ชั่วโมงเนี่ย EMA ยังคงห่าง แต่ 1 ชั่วโมงเมื่อกี้มันเกิดการตัดใช่ไหมคะ แต่สุดท้าย EMA ใน 4 ชั่วโมงยังคงดันราคา support ให้ราคาขึ้นต่อได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ จะกลายเป็นภาพของ 1 ชั่วโมงชุดนี้ ที่เราดูกันอยู่ว่าราคาเนี่ยเกิดการตัดของ EMA นะ อาจจะเป็นก้อนของการ sideway ชุดนี้ แล้วค่อยดันราคาขึ้นต่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาพที่ 2 ที่มองอยู่นะคะ วันนี้อาจจะเกิดการ sideway ตรงนี้ หรือดันราคาขึ้นเลยก็ได้นะคะ โอเค ถ้าเกิดเป็นการดันราคาขึ้นเลย ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าการเคลื่อนที่ชุดนี้เนี่ยค่ะที่ขึ้นพักอยู่ใช่ไหม ขึ้นชุดนี้พัก การเดินทางชุดนี้ยังไม่จบนั่นเองนะคะก็คือจะดันราคาให้ขึ้นไปด้านบนนะแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะมุมมองทั้งหมดยังคงมองว่าการดันราคาขึ้นต่อเนี่ยได้เปรียบอยู่มากๆนะคะในทุกๆ time frame EMA ยังคงห่างหมดเลยมีแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองที่เกิดความขัดแย้งขอ drop ลงไปดู time frame เล็กๆหน่อยตอนนี้ทุก time frame ก็สนับสนุนนะคะให้เกิดการดันราคาขึ้นได้โดยจุดที่เราจะต้องระวังมีเพียงแค่1ชั่วโมง1ชั่วโมงตรงนี้นะคะที่เขาบ่งบอกว่าเกิดการตัดของ EMA แต่อาจจะเป็นแค่การพักตัวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีภาพนี้เกิดอีกภาพหนึ่งก็คือพักตัวอยู่ตรงก้อนบริเวณนี้แล้วถึงจะดันราคาขึ้นนะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็มาโฟกัสหน้าการดันราคาขึ้นกันดีกว่านะคะหน้า B หน้า B นะคะชุดนี้ถ้าเกิดการพักตัวของสีฟ้าถ้าเป็นแบบนี้นะคะใน1ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบ ตอนนี้เนาะโอเคชุดนี้ รับแล้วใช่ไหมคะเอาใหม่วาดใหม่ วาดจากกราฟเลยละกันนะคะก็คือจะเป็นชุดนี้นะปึ๊บปึ๊บขึ้นมาใช่ไหมคะปึ๊บนะอาจจะเกิดการพักตัวแต่สุดท้ายราคาปรับขึ้นยืนเหนือ EMA ได้ชุดนี้ก็จะเป็นการพักตัวเพื่อจะไปต่อเป็นภาพของสีฟ้าอันนี้นั่นเอง งงไหมงงไหมคะน่าจะไม่งงนะโอเค EMA ยังคงตัดจึ๊บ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 แล้วสุดท้ายก็มารับแบบนี้นะคะโอเค ภาพโดยรวมวันนี้มีเท่านี้เลยนะคะเทรดง่ายๆนะคะโฟกัสการดันราคาขึ้นนะคะเพราะว่าราคาทั้งหมดเนี่ยยังบ่งบอกว่ามีโอกาสดันขึ้นได้นั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าชุดนี้เกิดมาติดอยู่ที่บริเวณ area นี้แหละ2530ตรงเนี้ย นะคะยังติดอยู่แล้วพักตัวใหญ่ขึ้นก็อาจจะกลายเป็นภาพของ ภาพนี้นะคะที่ทั้งหมดการพักตัวชุดนี้นะคะอาจจะพักใหญ่ขึ้นอาจจะมีการย่อลงมาลึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมนะคะยังคงมองว่าพักเพื่อไปต่อนั่นเองนะอันนี้ก็คือภาพโดยรวมนะคะซึ่ง เดี๋ยวมันก็จะต้องมีภาพการพักแบบสีน้ำเงินอันนี้เดี๋ยวไว้เป็นภาพอนาคตละกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังโฟกัสกันที่ ภาพตรงนี้กันก่อนนะคะโอเคเพราะฉะนั้นแผนวันนี้มีเท่านี้เลยนะคะก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเทรดนะคะอันนี้เป็นแค่มุมมองนะคะที่เรามาแนะนำกันนะอันนี้ภาพใหญ่อะไว้หนีไปก่อนนะคะก็เป็นแค่มุมมองนะคะที่เราเอามาแชร์กันที่เป็นมุมมองแบบของเพจสีสหายนะคะก็คือการดูชุดการพักตัวยังพอการไปต่อได้ EMA Support นะคะหาจุด follow ในการ buy ซึ่งตอนนี้ชัดเจนมากทุก time frame ดันราคาขึ้นนะคะมาดูแค่ตรงนี้ ผ่านได้ ไปต่อเลยนะคะดูแรงถ้าแรงยังคงขึ้นแบบแข็งแรงแบบนี้บริเวณนี้อาจจะเกิดการ พักตัวเล็กๆพักตัวไม่หลุดนะคะ แล้วก็ดันต่อแบบนี้นั่นเองจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแผนมุมมองวันนี้มีประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้ ใครมีข้อสงสัยคำถาม ข้อแนะนำนะคะ สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้ที่หน้าเพจของเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ